สภาพหลังจาก อุทกภัยน้ำท่วมนะครับ ผ่านไป เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองนะทุกคนดูสภาพ มีคำกล่าวไว้นะครับว่า1ไม้หมอนเนี่ยครับก็คือ1ชีวิตของเชลยศึกนะฮะ หลังองค์พระพุทธรูปนะครับ ก็จะมีเป็นหินงอกนะครับหินย้อย หน้าตารูปร่างคล้ายๆอะไรสักอย่างลองจินตนาการดูเหมือนอะไร เหมือนสิงโตไหม หมอชีวกโกมารภัจครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็น พระนะครับพระพุทธรูปปางนาคปรกครับทุกคนนี่เราเดินเข้าไปส่วนด้านในนะครับถ้ำกระแซแล้วนะฮะ สวัสดีกันอีกครั้งครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปกับปอน Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอไทรโยคครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้นะจะพาทุกคนมาเที่ยวที่ถ้ำกระแซครับทุกคน ถ้ำกระแซนะครับอยู่ตรงริมทางรถไฟสายมรณะครับทุกคน พอดีเห็นได้ข่าวนะครับว่าตรงนี้คือได้ ตรงบริเวณรีสอร์ทนะฮะมีน้ำท่วมก็ได้รับความเสียหาย ผมก็เลยอยากจะมาดู นะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างทุกคนหลังจากที่น้ำลดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรา ไปชมกันครับถ้ำกระแซว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมเคยมาครั้งหนึ่งนะทุกคนก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ครับที่จะพาทุกคนมาเที่ยว นะครับเดี๋ยวไปดูความแตกต่างว่า1ปีที่แล้วกับตอนนี้มีอะไรแตกต่างบ้างนะครับไปชมกันเลย ก่อนที่จะถึงถ้ำนะครับก็จะมีเป็นร้านค้าขายของที่ระลึกเสื้อผ้าแล้วก็ของกินขนมต่างๆนะฮะทุกคน ก็มาเลือกชมมาเลือกซื้อกันได้ฮะ เดินเข้ามาก็จะเป็นสถานีรถไฟนะครับเป็นสถานีถ้ำกระแซครับทุกคน ก็ สำหรับสถานีนี้ก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับก็จะมีรถไฟเนี่ยวิ่งผ่านอยู่ทุกคน เนี่ยครับ สถานีรถไฟถ้ำกระแซฮะนี่มีนักท่องเที่ยวมี ผู้โดยสารมารอรถไฟอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกัน สวยนะตรงนี้ฮะจะเป็น ทางรถไฟสายมรณะนะครับจุดที่ข้างหน้าที่ทุกคนเห็นเนี่ยครับ นะฮะจะเป็นจุดที่ สร้างทางรถไฟ ได้ยากที่สุดนะครับสาเหตุนั้นก็เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นทางโค้งเนาะแล้วมันจะติดริมแม่น้ำนะครับต้องมีการยกพื้นยกระดับขึ้นมา นี่ทุกคนโอ้โหสภาพหลังจาก ได้รับอุทกภัยน้ำท่วมนะดูบรรยากาศ คือ
อุดหนุนของที่ระลึกได้นะคะชิ้นละ25 บาทค่ะ
จากที่สวยๆเป็นอย่างนี้เลยทุกคน
สร้อยคอสร้อยข้อมือมีนะคะ เป็นหินแท้หินเมืองกาญค่ะดูก่อนได้
เนี่ยฮะทุกคน ดูริมตลิ่งที่น้ำลดแล้วนะดูต้นไม้เห็นไหม โดนน้ำซัดโอ้โหได้รับความเสียหาย พอสมควรเลยครับ เรามาถึงแล้วครับถ้ำกระแซ นี่ เจอป้ายแล้วเห็นไหม ถ้ำจะอยู่ด้านไหนเนี่ยครับทุกคนจะอยู่ริมทางรถไฟเลยนะ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชม บรรยากาศนะ นี่ฮะโอ้เข้ามา อากาศเย็นเลยทุกคน นี่ฮะถ้ำกระแซนะครับ อยู่ริมทางรถไฟสายมรณะนะครับ เข้ามาบริเวณถ้ำนะครับก็จุดนี้จะมีจุด ทำบุญนะครับบูชาดอกไม้ธูปเทียน นะครับ นะครับด้านในจะมี พระพุทธรูปนะครับพระประธานประดิษฐานอยู่ครับทุกคน นี่ครับทุกคนดูบรรยากาศ เข้ามาก็ซื้อดอกไม้ธูปเทียน นู่นจุดธูป เข้ามาก็มาซื้อบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับแล้วก็มาไหว้พระกันนะครับนี่ครับ สาธุนะครับขออนุญาตนะครับนี่ฮะ สวยนะก็สำหรับประวัติถ้ำกระแซแห่งนี้นะครับในสมัย สงครามโลก ครั้งที่2นะครับก็ถ้ำแห่งนี้จะเป็นที่พักของเชลยศึกนะครับที่ถูกทาง ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเกณฑ์แรงงานมาสร้างทางรถไฟครับถ้ำนี้ก็จะเป็น ถ้ำที่เชลยศึก นะฮะ ใช้พักอยู่นะฮะ ก็เป็นถ้ำประวัติศาสตร์นะมีชื่อเสียงโด่งดังมากครับทั้งในและต่างประเทศ นะครับเนี่ยฮะ เป็นที่สนใจของชาวต่างประเทศมากเพราะว่าเป็นจุดประวัติศาสตร์อีกจุดหนึ่งทุกคนนี่ถ้ำกระแซนะ หลังองค์พระพุทธรูปนะครับก็จะมีเป็นหินงอกนะครับหินย้อย หน้าตารูปร่างคล้ายๆอะไรสักอย่างลองจินตนาการดูเหมือนอะไร เหมือนสิงโตไหม เนาะ นะ เหมือนเลยอ่ะเหมือนเป็นสัตว์ที่กำลัง นั่งอยู่ทุกคนเห็นไหม ตรงนี้จะเป็นส่วน ด้านหลังนะครับด้านหลังองค์พระพุทธรูป มีความสวยงามมากเลย เห็นไหม เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังตรงนี้ นี่เป็นด้านหลังองค์พระพุทธรูปนะ เนี่ยครับ โอ้ ยังเป็นคงความเป็นธรรมชาติอยู่นะฮะนี่เป็นถ้ำประวัติศาสตร์นะครับ นะฮะถ้ำประวัติศาสตร์ที่ครั้งอดีตสมัยสงครามโลกนะ เชลยศึกนะครับได้มา พักอาศัยกัน นะครับที่ถ้ำนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมไหว้พระก่อนนะทุกคน
เอาเราซื้อข้าวแล้วนะคะ
นี่กินที่ลง YouTube เหรอ
ใช่แล้ว
มันหมูด้วย
ไม่
น่ารักจัง
พี่สาวผมไม่ชอบลง
ตรงนี้ด้านซ้ายก็จะมีเป็นพระพุทธรูปนะครับองค์ เล็กประดิษฐานอยู่นะฮะก็จะมีฐานเนาะ น่าจะเป็นเขาสร้างขึ้นมานะทุกคน เนี่ยครับ ตรงนี้มันจะเป็นแอ่งน้ำเห็นไหม มันเป็นแอ่งน้ำครับ ด้านซ้ายมือนี้นะครับก็ จะมี รูปปั้นนะครับ หมอชีวกโกมารภัจครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็น พระนะครับพระพุทธรูปปางนาคปรกครับทุกคนนี่ฮะ อยู่ทางด้านซ้ายนะ แล้วก็ด้านหลังนี้ก็จะเป็น สะพานไม้นะครับทางเชื่อมไปด้านหลังนี่ ครับเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศ ดูหินงอกหินย้อยทุกคนโอ้โหสวยงามมาก ข้างล่างจะเป็นโพรงทุกคน ผมไม่ทราบว่า โพรงมันจะลึกแค่ไหนนะโอ้ผมลืมเอาไฟฉายมา เดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าทุกคน เนี่ยมันจะเป็นโพรงนะเหมือนกับแบบเข้าไปได้อะทุกคนดู นี่ฮะ นี่เราเดินเข้าไปส่วนด้านในนะครับถ้ำกระแซแล้วนะฮะ ด้านหลังองค์พระพุทธรูปครับทุกคน
น่าจะลื่นแหละ
โอ้ด้านใน ยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่นะฮะสวยงามมาก นะฮะ ที่นี่ก็จะมีติดไฟไว้นะทุกคนก็ มา ชมได้ฮะอ๋อตื้นๆสุดแค่นี้ครับ ประมาณนี้ครับทุกคนสุดละ เนี่ยครับก็จะมีไฟสปอตไลท์ติดไว้อยู่นะก็สว่างเดินสะดวกเลย นะฮะเข้ามาด้านในนะครับ ด้านในจะมีพระพุทธรูปปางนาคปรกประดิษฐานอยู่นะครับสาธุครับ นะฮะ ประมาณนี้ หินงอกหินย้อยทุกคน สวยงามแต่ผมดู สังเกตดูนะถ้าเทียบกับที่อื่นไม่แน่ใจว่าหินงอกหินย้อยที่นี่ อาจ จะเป็นหินงอกหินย้อยที่ไม่เจริญเติบโตแล้วอะครับไม่แน่ใจนะทุกคน พอไม่เห็นร่องรอยการเจริญเติบโตละเนาะ ตรงนี้ มันจะเป็นโพรงเข้าไปนะ น่าจะสุดแค่นี้ครับ ประมาณนี้แล้วครับทุกคน เนี่ยฮะ ผมไม่อยากเดินเข้าไปนะพอดีไม่ได้เอาไฟฉายมา จะเป็นโพรงประมาณนี้ครับ โอเคก็ สุดแล้วฮะเดี๋ยวเราเดินออกกันแล้วเดี๋ยวเราไปชม บริเวณ ทางรถไฟกันทุกคน เมื่อกี้มีรถไฟวิ่งผ่านมากระบวนหนึ่งแล้ว โอ้นักท่องเที่ยวเยอะเลยฮะ ดูนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติเยอะนะที่นี่ ดูฮะ ไปครับทุกคนเราออกมาจากถ้ำกระแซแล้วนะครับแล้วเราเดินมุ่งหน้า นะครับ ไปตามทางรถไฟครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูฐานรองนะทุกคนเห็นไหม ตรงที่เป็นเสาไม้น่าจะเป็นคือเป็นเสาเก่าตั้งเดิมเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะทุกคน นี่ฮะทางรถไฟสายมรณะนะครับเส้นทางประวัติศาสตร์ นะครับ มีคำกล่าวไว้นะครับว่าหนึ่งไม้หมอนเนี่ยครับก็คือหนึ่งชีวิตของเชลยศึกนะฮะ เนี่ยครับอยากรู้ว่าการสร้างทางรถไฟสายนี้นะครับ มีเชลยศึกเสียชีวิต กี่คนก็นับไม้หมอนนี่เลยฮะโอ้โหเยอะมากๆทุกคน เห็นไหม
Mamma,
Nel buco devo andare. Vieni che c'è il buco.
ทุกคนดู สภาพหลังจาก อุทกภัยน้ำท่วมนะครับ ผ่านไป เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองนะทุกคนดูสภาพ เป็นไงฮะ ยังมีร่องรอยของน้ำท่วมอยู่เลยเห็นไหม ดูต้นไม้เห็นไหมทุกคน ต้นไม้ตรงนู้นอะ ต้นไม้มันจะแบบถูกน้ำซัดนะฮะ เนี่ยฮะ ดูด้านล่าง
Should we ride a
จุดนี้เป็นจุดบริเวณสถานีนะครับ สถานีรถไฟ สถานีพักผู้โดยสารถ้ำกระแซครับทุกคน นี่ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้านะ ก็ ก่อนกลับก็มา แวะดูของที่ระลึกนะครับ ซื้อขนมน้ำดื่มนะฮะรับประทานได้ครับทุกคน เนี่ยครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวก็มีนี่ร้านข้าวนะ ของที่ระลึกของขนมต่างๆนะครับ ก็มาแวะซื้อได้ครับทุกคน โอ้โหร้านกาแฟคลาสสิกมาก มีเสื้อที่ระลึกต่างๆ
ก่อนได้นะคะเสื้อผ้าฝ้ายเก็บผ้าฝ้ายมาลดราคาเหลือตัว100 กว่าบาทเองนะคะ ดูก่อนได้เลยจ้า
นี่ครับ เสื้อสวยๆทุกคน มาแวะชมได้ครับ มี
ของฝากที่ระลึกก็มีนะ
อยู่บริเวณ ทางเข้าทางออกนะครับ นี่เป็นกระเป๋าสาน เป็นผ้าคล้ายๆผ้ากระสอบครับทุกคน เนี่ยฮะก็สวยดีนะ เหมือนเป็นงาน handmade เลย100 เดียวโหถูกมาก
มันเกิดมาก็สมบูรณ์นะ
โอเคครับก็ ประมาณนี้ครับสำหรับถ้ำกระแซเนาะนะครับถ้ำประวัติศาสตร์สมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับก็เป็นถ้ำที่เชลยศึกนะครับใช้เป็นที่พักนะครับเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับก็ มาเที่ยวกาญจนบุรีก็อย่าลืมนะครับแวะมาที่ถ้ำกระแซกันได้ครับทุกคนอยู่ที่อำเภอไทรโยคนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในจังหวัดกาญจนบุรีครับทุกคนสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีครับไปแล้วครับ